กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาว Sroisumalee Lonrit เลขที่ สามสิบห้า ม ห้าทับสองนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวยาสระผมซันซิลนะคะ เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ยาสระผมซันซิลนะคะ ก็มีหลายสีค่ะ ตามนี้ ยาสระผมนะคะก็มีหลายยี่ห้อค่ะ เช่น Rejoice Pantene Clear Dove นะคะ
ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่ายาสระผมเนี่ยเป็นตลาดแบบไหน เป็นตลาดแบบแข่งขันไม่สมบูรณ์หรือแข่งขันสมบูรณ์นะคะ วันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ ตลาดทางเศรษฐกิจนะคะมีสองประเภทค่ะ นั่นคือตลาดแข่งขันสมบูรณ์และตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ค่ะ ยาสระผมนะคะเป็นตลาดแบบแข่งขันไม่สมบูรณ์ค่ะ เป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดค่ะ ยาสระผมตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของไบโอตินถึง ห้า เท่าเลยค่ะ จะช่วยทำให้ผมเนี่ยยาวเร็วขึ้นและดูสุขภาพดีค่ะ มีกลิ่นที่หอม ถ้าใช้กับครีมนวดนะคะ จะทำให้เห็นผลเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ข้อเสียนะคะก็คือ ถ้าใช้ยาสระผมที่มีสารเคมีผสมอยู่นะคะ จะทำให้สารเคมีเนี่ยไปอุดตันรูขุมขนบนศีรษะค่ะ จะทำให้ผมเสีย ผมร่วงนะคะ ยาสระผมตัวนี้นะคะ มีหลายสูตรค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกใช้ให้เหมาะสมตามสภาพผมนะคะ ราคาก็ไม่แรงมากค่ะ ราคาก็จะขึ้นอยู่ตามขนาดที่เราเลือกซื้อค่ะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป เซเว่น โลตัส
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ